ครับต่อไปเป็นเนื้อหาในเรื่องของการหาพื้นที่ปิดล้อมนะครับ ด้วยเส้นโค้งนะครับเขาบอกว่าจงหาพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งเนี่ย กำหนดเส้นโค้งชื่อว่า y เท่ากับ fx เท่ากับ x กำลัง2ลบ25นะครับ ซึ่งฟิกเลยจาก x เท่ากับลบ2ถึง x เท่ากับ4นะครับเพราะนั้นข้อนี้เราจะมาหาพื้นที่ปิดล้อมแน่นอนครับสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนก็คือ สมการที่เขาให้มาชื่อว่า y เท่ากับ fx เนี่ย เท่ากับ x กำลัง2ลบ25เนี่ยนะครับลักษณะของกราฟเส้นโค้งรูปนี้เป็นยังไงนะครับซึ่งจะเห็นว่ากราฟรูปนี้เป็นกราฟรูปพาราโบลาหงาย ถูกไหมครับพาราโบลาหงายซึ่งสังเกตจากอะไร ทำไมถึงรู้ว่าเป็นพาราโบลาหงายจะเห็นว่า x เป็นกำลังสองตัวเดียวนะครับและสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเป็นบวกด้วยนั่นเองนะครับเป็นพาราโบลาหงายมีจุดต่ำสุดถูกไหมครับ จุดต่ำสุดนะครับอยู่ที่ x เป็น0 y เป็นลบ25ถูกไหมครับ ต่ำสุดที่สุดของ พาราโบลารูปนี้อยู่ที่0ลบ25นะครับแล้วก็แน่นอนครับเราต้องรู้ก่อนว่ามันเป็นพาราโบลาหงายเนี่ยมันต้องตัดแกน x แน่นอน นะครับเราไปดูซิว่ามันตัดแกน x ที่ไหน ตัดแกน x ก็ให้ y เป็น0นั่นเองถูกไหมครับนั้นจะได้ นะครับ อยู่ที่ y เท่ากับนะครับ ให้ y ไป0ขออภัยครับ ตรงนี้จาก y เท่ากับก็กลายเป็น0เท่ากับ x กำลัง2ลบ25ถูกไหมครับและจากนั้นย้าย25ไปอีกข้างหนึ่งก็เป็น x กำลัง2เท่ากับ25 x เดียวก็ได้2ค่าคือบวกลบ5นะครับก็คือบวก5กับลบ5นั่นเองนะครับแสดงว่า ตัดแกน x ที่พิกัดอะไรครับ จุดอะไรก็คือ50ถูกไหมครับ x เป็น5 y ได้0กับลบ50นะครับอันนี้คือพิกัดที่ตัดแกน x เพราะฉะนั้นเราจะไปวาดกราฟก่อนเพื่อจะเห็นลักษณะของกราฟแล้วเราจะหาพื้นที่ ที่มันปิดล้อมด้วยเส้นโค้งจาก x เท่ากับลบ2ถึง x เท่ากับ4ได้นั่นเองนะครับเอาพิกัดก่อนเอา ตัดแกน x ที่50นะครับ1 2 3 4 5นะครับ50อยู่ตรงนี้นะครับนี่คือ50ครับตรงพิกัดตรงนี้แล้วก็ลบ50ก็1 2 3 4 5ลบ50ก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่คือลบ50นะครับแล้วก็จุดต่ำสุดนะครับสเกลที่ y อันนี้แกน x อันนี้แกน y นะครับ มีหัวลูกศรด้วยนะครับเพราะนั้นตัดที่ลบ5 0ลบ25เพราะสเกลตัวนี้ขอเป็นทีละ5นะครับ50 15 20 25อยู่ตรงนี้เพราะนั้นตรงนี้ลบ5ลบ10ลบ15ลบ20แล้วก็ลบ25นะครับเพราะนั้น จุดต่ำสุดอยู่ตรงนี้ครับเพราะนั้นกราฟเป็นยังไงครับกราฟพาราโบลาก็หงายเลยใช่ไหมครับมาตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็โค้งขึ้นไป เป็นพาราโบลาหงายนะครับ ที่มีจุดต่ำสุดอยู่ที่0ลบ25นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ปิดล้อมจาก x เป็นลบ2สเกล x เป็นลบ2อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น x เป็นลบ2ก็คือเป็นลักษณะอย่างนี้ครับนี่คือ x เป็นลบ2และ x เป็นอะไรครับ4นะครับสเกลให้ตรง4นะครับเนี่ยตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ปิดล้อมเนี่ย กับแกน x ด้วยเนี่ยนะครับ กับแกน x ด้วยแล้วก็ เส้นโค้ง y เท่ากับอะไรครับ x กำลัง2คือเส้นนี้นะครับ y เท่ากับ x กำลัง2ลบ25ตรงนี้ครับปิดล้อมด้วยแกน x ปิดล้อมด้วย x เท่ากับตัวนี้คือลบ2อันนี้คือ4ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ปิดล้อมที่ถ้า ไม่สามารถออกไปไหนได้คือมันโดนปิดล้อมหมดคือพื้นที่ตรงนี้ถูกไหมครับเนี่ยปิดล้อมด้วยเส้นนี้ถูกไหมครับ x ก็2ลบ2ถึง4ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งใช่ไหมครับแล้วก็ปิดล้อมด้วยกับแกน x ด้วยอีกอันหนึ่งนะครับเพราะนั้น กราฟจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือพื้นที่ปิดล้อม นะครับพื้นที่ปิดล้อม ตรงนี้ครับพื้นที่ปิดล้อม คือพื้นที่สีเหลืองทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อันนี้เกินมานิดนึง โอเค เกินมานิดนึงนะครับ เกินมานิดนึงก็คืออยู่ตรงขอบนะครับ โอเคอันนี้คือพื้นที่ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น area ที่เราจะหาหรือพื้นที่ตรงที่เราจะหาพื้นที่ปิดล้อมเนี่ยคือพื้นที่สีเหลืองทั้งหมดนี้เลยนี่คือ area ที่เราจะหานะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เลยนะครับ พื้นที่ก็คือ area ตัว A ใหญ่ที่เราจะหาเนี่ยเรา integrate เลย integrate ยังไงครับ จาก A ถึง B ถูกไหมครับ A ถึง B ก็คือจากซ้ายไปขวา A ถึง B นี่คือในที่นี้ก็คือลบ2ถึงอะไรครับ ตัวนี้ครับขอปรับตรงนี้เลยเป็นลบ2ถึง4เลยลบ2คือเอาตัวน้อยอยู่ด้านซ้ายเห็นไหมครับไปถึงจน x เป็น4ก็คือตัวที่อยู่ด้านขวาสุดก็คือมากพื้นที่ปิดล้อมด้วย x เท่ากับลบ2ถึง x เท่ากับ4และตัวนี้ให้เอาเส้นบน ชื่อว่า y เท่ากับอะไรลบกับเส้นล่าง ชื่อว่า y เท่ากับอะไรแล้วเทียบกับ x นะครับ dx เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ดูครับว่าเส้นบนชื่ออะไร เส้นบนเนี่ยก็คือแกน x ชื่อว่า y เท่ากับ0ถูกไหมครับเส้นล่างเห็นไหมครับก็คือชื่อว่า y กับ x กำลัง2ลบ25เพราะฉะนั้นการอินทิเกรตทำไงอินทิเกรตตั้งแต่ลบ2ถึง4เส้นบนคือชื่อ0นะครับไม่ต้องเอา y มาด้วยนะครับลบกับเส้นล่างคือ x กำลัง2ลบเท่าไหร่ครับ25ปิดวงเล็บด้วยแล้วก็ dx นะครับงั้นเราก็จะได้อินทิเกรตของอะไรครับ ลบ2ถึง4แล้วจากนั้นสูตรลบตัวนี้ได้ลบ x กำลัง2กระจายลบไปในวงเล็บเป็นบวก25 dx นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ area ก็จะเท่ากับมาต่อตรงนี้เลยนะครับ อินทิเกรตเลยก็ได้ลบ x กำลัง3ส่วน3ถูกไหมครับบวกกับ 25x ครับแทนค่าตั้งแต่ลบ2ถึงบวก4เพราะนั้นแทนค่าเลยเอา4แทนลงไปก่อนถูกไหมครับ นะครับลงไปใน x ทั้งหมดก็จะกลายเป็นลบนะครับ ลบของ4กำลัง3ส่วนเท่าไหร่3บวก25คูณ4แล้วก็ลบกับทั้งหมดเนี่ยครับลบด้วยปิดวงเล็บด้วยนะครับเอาลบ2แทนต่อ ลบ2แทนต่อ เมื่อลบ2แทนก็แทนยังไงครับลบของ ลบ2กำลัง3อีกทีหนึ่งส่วน3บวก25คูณกับ ลบ2คราวนี้มาคิดเลขนะครับตัวหน้าเนี่ยได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือลบ64ส่วน3บวก100นะครับ ลบ64ส่วน3บวกด้วย100ถูกไหมครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลบกับตัวหลังได้8ส่วน3ถูกไหมครับ ลบกับ50วงเล็บนี้ได้เท่าไหร่ครับตัวนี้ได้200เท่าไหร่ครับ36ส่วน3ถูกไหมครับ ลบกับตัวนี้คือลบเท่าไหร่142ส่วน3นี่ตัวนี้ครับ แล้วลบซ้อนลบกลายเป็นบวกก็คือเอา236บวก142หาร3ซึ่งก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับตัวนี้ ถ้าเรียนบวกตัวนี้นักเรียนจะได้เท่ากับ378ส่วน3นะครับ378ส่วน3หารออกมาก็ได้เท่าไหร่ครับ126นั่นเองซึ่งคำตอบตัวนี้ต้องมีหน่วยด้วยหน่วยก็คืออะไรครับ ตารางหน่วยนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ126นะครับขออภัยนะครับ126ตารางหน่วยนะครับคำตอบที่ได้นักเรียนจะต้องใส่หน่วยคือตารางหน่วยไปด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนตอบ126ตารางหน่วยนั่นเองนะครับ